สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำน้ำพริกกากหมูผัดหมี่ใส่สะตอกันนะคะ เมนูนี้รับรองว่าอร่อยติดใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวสูตรจะลงไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ